ค่ะขบวนสีเขียวนะคะนำโดยคุณครูปราณีแล้วก็คุณครู
ท่านประธานที่เคารพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนกับผมในนามของคณะกรรมการดำเนินการแข่งขันกีฬา กรีฑา น้ำพุร้อนเกมครั้งที่สิบห้า
เมื่อชนะแต่ให้รู้คำว่ายอมรับและให้อภัย ผมขอขอบคุณ ทุกท่านที่มี การให้รับสนับสนุนช่วยเหลือ
มะละกอค่อยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอค่อยส้ม แดงกระแดงสีเหลืองสีแดง ไข่มะเร็งกระแดง
วิ่ง